วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการนำมะพร้าวไปใส่ถุงอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเมื่อคราวที่แล้วสมาชิกได้ ซื้ออินทรีย์วัตถุก็คือซื้อปุ๋ยผสมกับดินแล้วก็ไปปลูกมะพร้าว สิ่งที่สำคัญก็คือไม่เข้าใจนะครับไม่ได้ประมาณครึ่งเดือนก็ ส่งรูปมาให้ดูมะพร้าว ค่อนข้างตายครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับวันนี้เราก็เลยอยากจะ ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเอามะพร้าวใส่ถุงอีกครั้งหนึ่งนะครับ มะพร้าวที่เราใส่ถุงนะครับมะพร้าว ต้นใหญ่ต้นเล็กอันนี้เราต้องดูนะครับต้องดูว่า ลักษณะลูกนะครับถ้าเราดูของเราที่เรานำเสนอนะครับ ก็คือลูกเนี่ย นะครับลูกเนี่ย จะค่อนข้างเสมอนะครับอันนี้ก็คือ ต้นมะพร้าวที่เรา จะเอามาใส่ถุงเพราะฉะนั้น อยากให้สมาชิกได้เข้าใจเรื่องของอินทรีย์วัตถุ ที่ใส่ถุงอย่างเช่นของเราเนี่ย เราจะบอกว่า เราใส่ถุงไว้ประมาณ สามถึงสี่ เดือน แล้วโดยที่สำคัญก็คือ ถุงของเราเนี่ยเราใช้เบอร์เก้าคูณสิบแปดส่วนใหญ่แล้วมะพร้าวจะใส่แค่เบอร์เจ็ดนะครับของเราใส่เก้าคูณสิบแปดเหตุผลก็คืออยากให้เกษตรกรหรือว่าสมาชิกที่ซื้อไปเนี่ย จะสามารถที่จะให้ความ รู้เกี่ยวกับเรื่องการที่จะให้เจริญเติบโตโดยที่ไม่ต้องเอาไปใส่ปุ๋ยหรือใส่อินทรีย์วัตถุเลยนะครับสามารถที่จะรดน้ำอย่างเดียวเนี่ยมะพร้าวก็จะโตที่ที่เราต้องการนะครับ อันนี้มะพร้าวนี่ถ้าตั้งแต่ ที่ลูกจะถึงปลายใบเนี่ย อันนี้เมตรหนึ่งละนะครับอันนี้ถือว่ามะพร้าวที่ค่อนข้างงามสวยตอนนี้เราจะใส่ ถุงเพื่อต้องการให้พี่น้องได้เห็นว่าวิธีการใส่ถุงขั้นตอนเป็นอย่างไรและอินทรีย์วัตถุเป็นอย่างไรนะครับไปดูครับ ครับอันนี้คือกองอินทรีย์วัตถุของเรานะครับอินทรีย์วัตถุเรามีอะไรบ้างนะครับของเรานี่นะครับ จะนุ่ม ถามว่าอันนี้ผสมดินไหมเราผสมดินนิดหน่อยถ้าเราไม่ผสมดินได้ไหมถ้าไม่ผสมดินเนี่ยเฉพาะกากอินทรีย์วัตถุของเราเนี่ยปัญหาคือมันยุบเพราะฉะนั้นเราใช้ กากหญ้าเนเปีย แล้วก็ผสมกับ ขี้ไก่ แล้วก็ใส่ลำใส่น้ำตาลแล้วก็ผสมดินในพื้นที่นิดหน่อย เพื่อต้องการให้ค่อนข้างเบาแต่ไม่ใส่ดินเลยก็ไม่ดีนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เราทำเรื่องของอินทรีย์วัตถุเพื่อเอามาใส่มะพร้าวนะครับเราจะทำให้มันร่วนซุยนะครับทำให้มันร่วนซุยเดี๋ยวเราจะดูว่าวิธีการกรอกของเรานะครับเราก็จะใช้รางนะครับมันจะเร็วอย่างที่เรากรอกไว้ด้านนี้นะครับจะเห็นว่าตอนนี้เราจะ ประมาณห้าร้อยต้นนะครับประมาณห้าร้อยต้นที่เราจะใส่วิธีการกรอกใส่ถุงนะครับเรามาดูวิธีการกรอกใส่ถุงเราก็จะใช้ ลักษณะอย่างนี้นะครับมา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 เดี๋ยว ก่อนหยุดก่อน อ่านะครับ เราก็จะใช้รางนะครับแล้วก็เอาถุง ใส่อย่างนี้นะครับมันจะดินไม่แน่นจัดแล้วก็ไม่หลวมอ่านะครับดูดูวิธีการใส่นะครับ พอใส่เสร็จแล้วนะครับเราก็จะจับมานะครับพอจับมาแล้วเราก็วิธีการใส่นะครับเราก็ จับกระแทกนิดหน่อยนะครับแล้วเราก็ใช้มือใส่แบบนี้นะครับ ลักษณะอย่างนี้ใส่ถุง นะครับแล้วเราก็ ต้องรดน้ำให้เปียกก่อนนะครับเดี๋ยวขั้นตอนการรดน้ำเราจะให้ดูว่าจะใส่เปียกขนาดไหนนะครับจะใส่เปียกขนาดไหนนี่ก็คือสิ่งที่เราทำอยู่นะครับ คือหลักการง่ายๆเพราะอินทรีย์วัตถุของเรา เราพยายามให้องค์ความรู้ว่า ถ้าหากว่าเราทำแล้วเนี่ย ไม่ต้องเติมอะไรเลยภายในสี่ห้าเดือนเนี่ยมะพร้าวเราจะสูงท่วมหัวเลยปลายใบนะครับปลายใบสูงท่วมหัวเลย เพราะฉะนั้นนี่ก็คืออินทรีย์วัตถุที่ที่เราทำมานะครับตอนนี้ถ้ามองไปด้านนู้นนะครับเราจะเห็นว่าเราเลี้ยงเขาไว้นะครับเดี๋ยวเราขั้นตอนต่อไปก็คือการรดน้ำ ถ้าเรามะพร้าวใส่ถุงแล้วรดน้ำอันนี้ไม่ดีนะครับเราควรจะใช้วิธีการ ตั้งไว้แล้วก็เอาน้ำเนี่ยรดใส่ให้เปียก ประมาณสักสองวันนะครับรดประมาณสองวันให้ดินเนี่ยมันเปียกพอเปียกเสร็จแล้วเราถึงจะเอามะพร้าวมาใส่ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะเกิดร้อนระอุนะครับจะเกิดร้อนระอุเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะดูวิธีการรดน้ำแล้วก็การเอามะพร้าวใส่ถุงติดตามได้ กับขั้นตอนต่อไปนะครับในการทำมะพร้าวให้ได้คุณภาพที่ดี โดยเฉพาะอินทรีย์วัตถุนะครับถ้าอินทรีย์วัตถุแห้งๆแล้วเราปลูกลงไปเลยเนี่ยหัวใจมันอยู่ตรงไหนครับหัวใจมันอยู่ตรงที่ว่า มันไม่เปียกนะครับอันนี้เราก็รดน้ำไปแล้วนะครับดูการรดน้ำนะครับ รดน้ำให้ดินเปียกนะครับให้เปียกไปถึงก้นถุงให้ได้ อาจจะรดสักสองวันนะครับวันนี้รดไปให้เที่ยวหนึ่ง อันนี้เรารดแต่เมื่อวานแล้วนะครับแล้ววันนี้เรารดอีกเที่ยวหนึ่งพอรดน้ำจนขังแล้วดินข้างล่างก็จะเปียกชื้นการปลูกมะพร้าวก็จะ สมบูรณ์ที่สุดนะครับพอเสร็จแล้วเราก็จะเอาต้นมาปลูกนะครับเดี๋ยวเราดูไปดูวิธีการปลูกต้นมะพร้าวครับผม นะครับ มะพร้าวนะครับที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะ การเลือกลูกนะครับการเลือกลูกการ ดูลักษณะเด่นของลูกนะครับอันนี้ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมมันแพ้วนะครับเราก็ทำมาหลายสิบปีแล้วนะครับ นะครับตอนนี้เรามาดู วิธีการวางลูก วางลูกไปในถุงดินนะครับลักษณะวางยังไงเราวางชิด ด้านไหนนะครับเรามาดูขั้นตอนนะครับ เวลาเราวางนะครับให้เราดูสังเกตดูนะครับสังเกตดูวางวางอยู่ นะครับ ให้ดูสังเกตดูว่าเวลาเราวางเนี่ย ลูกกะลาหรือลูกมะพร้าวเนี่ยให้ต่ำกว่าปากถุงนิดหน่อยนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเวลาเราใส่อินทรีย์วัตถุ ลูกมะพร้าวจะได้ไม่ลอยนะครับแล้วก้นนะครับเอาวางลูกนะครับ อ่าลักษณะนะครับ ลูกมะพร้าวที่เราวางนะครับเราจะเอาก้นเนี่ย ชิดกับขอบถุงอีกด้านหนึ่งนะครับ ส่วน ลูกก็จะอยู่หรือว่าต้นเนี่ยจะอยู่ตรงกลางเลยนะครับจะอยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นเวลาเขาออกรากรากเขาก็จะเต็มถุงดีแต่ถ้าเราเอาลูกไว้กลางนะครับ ตางโคนก็จะมาอยู่ริมนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เราให้ความสำคัญนะครับเวลาวางเราก็จะวางเอียงประมาณนี้นะครับวางเอียงประมาณนี้ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์เขาจะตั้งตรงและโคนก็จะใหญ่สวยนะครับดูวิธีการกลบดิน นะครับเวลากลบดินเนี่ยเราเอ้ยกลบอินทรีย์วัตถุเนี่ย เราจะใช้ในหลักการที่ เปิดลูกไว้นะครับเปิดลูกเปิดกะลาไว้ นะครับ ถ้าเราไม่เปิดได้ไหม หลักการของมะพร้าวจะต้องมีการรับแสงแดดด้วยลูกนะครับมะพร้าวถ้าเกิดว่า เราเห็นตามดิน ตามบนต้นมะพร้าวสามารถงอกได้เองโดยการปฏิกิริยาของ แดดไปเผาลูกแล้วทำให้เกิดการ ตางอกขึ้นมาแต่ถ้ามะพร้าวเราเก็บแล้วเอาไว้ในร่มตลอดเลยส่วนใหญ่จะไม่ ไม่ค่อยงอกนะครับแต่ถ้าโดนแดดจะงอกเร็วนะครับโดนแดดจะงอกเร็ว นะครับนั่นก็คือสิ่งที่เราให้ความสำคัญนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ให้ความสำคัญตั้งแต่เบื้องต้นเนี่ย จะใช้ระยะเวลาแคะแกนเอ้ยเวลานานจะเกิดการต้นที่แคะแกนนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรา ทำตรงเนี้ยเราจะให้ความสำคัญมากๆนะครับเพราะฉะนั้น มีสมาชิกนะครับติดต่อแล้วก็จองไว้นะครับเราก็ทำถ้าเราทำปั๊บเนี่ยเราบอกเลยว่าสี่เดือนสามารถมารับได้เลยเราจะไม่ทำมะพร้าวที่ เอ่ออายุมากๆหรือเอามะพร้าวที่แบบ เกรดอื่นมานะครับของเราต้องเอาเกรด เอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเอามาปลูกให้ ถึงแม้ว่า ต้นทุนกำไรจะไม่ได้มากอันนั้นเราไม่ได้สนใจเลยมากนะครับสนใจอยู่ที่ว่าเราทำมะพร้าวที่มีคุณภาพให้กับสำหรับสมาชิกนะครับเดี๋ยวเราปลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะดูว่าการให้น้ำให้ยังไงนะครับการให้น้ำเป็นเรื่องสำคัญครับผม ครับตอนนี้เราก็ได้ใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะครับเราเรามาดูใกล้ๆว่า วิธีการของเรานะครับ การใส่ถุงก็ จะวาง ต้นระดับนี้นะครับต้นก็จะเอียงนะครับจะเอียงให้เสมอกัน ก็คือเกิดความสวยงามแล้วเดี๋ยวมันจะตั้งตรงนะครับตอนนี้ที่เราทำไว้ก็ทั้งหมดห้าร้อยต้นนะครับ ถ้าใครจะสั่งจองก็สามารถโทรมาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง นะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูระบบน้ำถ้าระบบน้ำได้ สม่ำเสมอ มะพร้าวเราก็จะโตเสมอนะครับตอนนี้ดูระบบน้ำครับผมถอยหลังขึ้นหน่อย นะครับ อันนี้ก็เป็นเราเรียกว่าหัวผีเสื้อนะครับ หัวผีเสื้อก็จะ ทำให้น้ำละเอียดนะครับ น้ำละเอียด นะครับ อันนี้ก็คือระบบน้ำที่เราทำไว้นะครับ ถ้าเรา ช่วงแรกนะครับ เราอาจจะลดทุกวันนะครับ อาจจะลดทุกวัน หรือว่า นะครับ ตอนนี้เห็นสายลุงสายลุงไหม นะครับ เอ่อเราลดทุกวันเพื่อให้ใบเปียก เพื่อให้ดินในถุงเปียกนะครับ ถ้าเราทำตรงนี้ได้ก็จะทำให้เราถอยมาถอยมาดีเปียก นะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะ ได้ผลผลิตเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ก็คือการให้น้ำ มะพร้าว ในถุงนะครับ วางหัวสปริงเกอร์ เพราะฉะนั้นเราพยายามสร้างรูปแบบต้นแบบถ้าใครสนใจก็สามารถจะก๊อปปี้เอาไปใช้ได้เลยนะครับ เราไม่หวงลิขสิทธิ์นะครับ เพื่อเป็นความ มาตรฐานแล้วก็สมบูรณ์นะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าใครได้ดูแล้วนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อให้รู้ว่าสิ่งที่เราทำมีประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรครับผม